เงินทุกคนนี่เงี้ยนดุลเลยเนี่ยเงี้ยขี่อยู่นี่นะได้โดยมาสงคราเดินเลยสวัดีทุกคนนี่สถาบันข้าจะซ่องบาดอนบ้านปลาคือเก่าทุกคนเมเนก่าอ่าจะได้ไปหาอยู่หากินคือเก่ามื่อนนี้แมททาอยู่ที่ป่าได้อ่ามื่อนนี้แมททาวดไปทำการซ่องขนไปกับบลาผักคนโกคนรอคนงาคือเก่าได้อ่ามื่อนนี้แมเฮาวดจะไปต่ออากับนะตอนนี้แมเฮาจะอยู่ ที่เท่าผู้แล้วเลยเนี่ยไปต่อน้ำกันละกะต่อไว้เลยกะมื่ออื่นจงมายามเนี่ยอากรับกันไม่ซิบไปด่างนะะไปน้ำกันทุกคนมาเด้ไปล่ไ้ปะพาไปก่อนเนาะมืตามจีดผู้นี่ ไว้เด้อเอาพาตัดไว้นี่ทางมา,าเธอปไปนี่เซอร์ป่บ้านนี้นี่แถ้าจะหาค่อนต่อไปไหนป่ะ nó bọc dầu không để cho bọc nó mày nè hả bọc mà hả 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 to này thì to thế to này to bà nè ông pha nè heo cắt bà oh, heo cắt đã lời <laughs> โอ้เป็นนภาพ้า,าไปได้บทบาทหรือเปล่ดี๋ยวก็ไปทาคนบอ thôi bật vai cái này thôi chơi đi ừ. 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 à. mai thẳng đây ừ. thế ăn ở ừ. nằm năm ừ. này Vô vô tệ vợ này, thường thường vô Đang đi xa áp này จอดข้าจอะนะสี่างเนาะ xí nộ đây đấy, nhà bật mặt này coi xí nộ không, nhà bật mặt này, xây vào đây xây vào mặt này Tìm này, tiền cho đây ô khi nha này khi cho tụi con này khi nhấn đồn lên nè nhấn khi rồi đây nè đây thôi mà xong sắp đồn lên này มันนอนอยู่นี่ด้ยนี่เพราะว่าพ่นตกอมารีพ้นได้เลยหน,น่ขี้แห้งเลยวนี่มีบนมัดบ่ะนะตะกรงบืนบนมัดเนาะตะบืนะ,นะตนะกรงได้ tham lời

ໂນກິນໝາกກອກໝາກກອກໂຕໃດອາອັນນີ້ກະດັ່ງໜຶ່ງເຮົາຊິເລືອກຕາມພາໃຫ້ເພິ່ນບ và đường nhẹ cặp đường trời ơi มนูนกินด้วยนะนี่มแกะกินเลยเด้ไปต่อกัดบอลครับ เอาชีโรบไปนะเชิงสุดท้ายนี่ัาเซอร์กับอยู่ทึงผู้นี่ถ้าหาปุมไม้เนี่ยหามาจือบอลัาเซอร์เลยทุกคนเลยเอาตัวได้มาให้เพราะว่ามันคือกันมาทีการลงนะครับ ขอ,องต้นไม้หักพดไปนําเลยไนดะเพื่อว่าบ่าให้ลงอาครับในการอยามเมื่ออื่นนะ 这个赛吧。 เชิญกับก๋าเฮาบะดอนครับน้องชายพาเพื่อกาถือว่าแล้วนะทุกคนเลยแล้วเฮากาจะได้ขับมาเฮือนเพราะว่าทามอื่นเศร้าเฮาจะพยายามป้กันทุกคนเลยเพื่อว่าจะโศกอมานได้เพราะว่าบันทมาเชิญในการยึดถือจอมผู้ใกล้เติบแต่เพราะว่าขึ้นอาจจะทางขึ้นมาห้าผู้ก็มาซาวนาทีแล้วเฮาไปเชื่อไว้แล้วก็ไดเดินทางครับทุกคนเลยนะ บอดดอนการขอบอกขอบเจอเมากขุนทีรขบิงนะครับก็ไลยกระแสคนตามเฮอบอดดอนเด้อเพื่อว่าเฮอบอดดอนในการบางเจอในการคลิปครั้งต่อไปทุกคนอะไรก็ขอบเจอทุกคนพบกันใหม่คลิปต่อไปทุกคนอ่ะบ๊ายบาย